ห้าสิบเก้า ออกจากบ้านสองทุ่ม สิบเจ็ด ใช้เวลาเท่าไหร่วะ สิบสามนาที รอไฟแดง แม่งเลย มาช้าเลย รีบไปจองให้นั่ง นั่งกินเบียร์ฟัง ก็จะเหงื่อบ้างเล็กน้อย จอนี้ก็เรียบร้อย เก้าอี้ว่างไหม กินน้ำมันนะ เหนื่อยนิดหน่อย